สรวิทย์ พานทองปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับ ปกรณ์ปั่นลูกนี้แล้ว สองศูนย์ ไปเลยครับ
เฮแบร์ตี้วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้โห
ลูกยิง FREEKICK ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดที่หลายๆทีมอยากจะให้นักเตะของตัวเองมีไว้กับตัวเพราะในช่วงเวลาคับขันวางเท้าให้แม่นๆปั่นให้โค้งๆก็จะเปลี่ยนเกมได้ทันทีวันนี้ ZENSE Football ขอพาไปชมลูกยิง FREEKICK ประจำฤดูกาลที่ผ่านมาของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันแต่ละลูกจะเด็ดขาดขนาดไหนไปชมกันเลยกฤษดา กาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี ในเกมที่พบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี จังหวะต่อบอลของชลบุรีหน้ากรอบเขตโทษลูกวูดแลนด์เสียบจากด้านหลังใส่เฮริสันไคออนก่อนที่กฤษดา กาแมนจอ FREEKICK ประจำทีมจะได้ปั่นโค้งๆด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามสุดปัญญาที่กิติพงษ์ภูแถวเชือกจะปัดทิ้งได้
อุชิดะเลือกใครแทงยัดมาเอ้าเฮนสันไคออนโดนโอ้โหผู้ตัดสินมาเป่าตรงนี้ครับจังหวะที่ชลบุรีกำลังจะได้หลุดทางขวา
โดนจับฟาวล์ครั้งแรกเลยแล้วก็โดนใบเหลืองนะครับเข้าค่อนข้างหนักเพราะว่าเป็นการเข้าจากข้างหลังด้วย
แต่เหลี่ยมน่าจะขวามากกว่า เดี๋ยวดูครับวรชิตขยับคนแรกข้ามกฤษดายกแล้วก็โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ นิ่งๆเลยครับลูกยิงของกฤษดากาแมน
โอกาสยิงครั้งแรกตรงกรอบครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับชลบุรี FREEKICK ของกฤษดากาแมนนะครับนาทีที่ยี่สิบแปดแล้วก็เป็นประตูแรกของเขา
นี่ครับมัน คือไม่ได้สูงมากนะครับแต่มันผ่านพอดีครับเดี๋ยวดูผ่านช่องไหน
คือ
โอ้โหผ่านวูดแลนด์กับทางฟิลิปครับ
อืม มองหน้ากันเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ยครับกิติพงศ์ก็อะไรยังไงเลยครับก็พยายามสื่อสารกับเพื่อน
แต่ที่สุดแล้วก็ต้องชมลูกยิงของกฤษดาว่ายิงดีมากนะครับ
โอ้ ใช่ครับ
บดินทร์ ผาลาจากการท่าเรือ เอฟ ซี เกมที่พบกับชลบุรี เอฟ ซี ช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่แพทสเตเดียมจากเกมที่ทำท่าจะเสมอกันแต่ FREEKICK จากการทำฟาวล์ของนรุชัยนิ่มบุญเสียบใส่อดิศักดิ์ไกรสอนและเป็นบดินทร์ ผาลาปีกตัวจี๊ดของเจ้าถิ่นปั่นด้วยขวาเข้าไปแบบสุดยอดและกลายเป็นประตูชัยเกมสามแต้มในเกมนั้นอีกด้วยซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถ้าบาสประกรณ์ลงสนามผมไม่ได้ยิงนะ แต่ที่เด็ดพอๆกันกับลูกยิงเห็นจะเป็นท่าดีใจนี่แหละกวนจริงๆเลยพ่อคุณเอ๋ย
บอลยาวมาหม่งลูกนี้เอาแล้วครับโอ้โหจังหวะไปเข้า แหมเป็นนรุชชัยนิ่มบุญนะครับฟาวใส่อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
เนี่ยครับ เล่นอันตรายด้วยครับจังหวะยก ที่บอกเมื่อสักครู่นี้มีบดินทร์แล้วครับ
ขวาของบดินทร์ ผาลาปั้นลูกเดียว โอ้สุดๆเลยครับ FREEKICK จังหวะนี้แซงนำสองหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับสิงห์เจ้าท่า
โอ้โหลูกนี้ ปั่นเข้าไปโอ้โหชนินบินสุดตัวก็ยังเอาไม่อยู่แล้วครับโอ้โห ชลบุรี ต้องบอกว่าจะได้แต้มกลับบ้านอยู่แล้วครับแล้วปั่นลูกนี้ดูครับ โอ้มาแบบสปริงข้อเท้าแบบสุดตัวแล้วครับโอ้โหโดนปลายมือแต่เอาไม่อยู่ครับทางชนิน
โอ้โห
โอ้โหยิงดีมากครับตรงนี้
บอลตกพอดีครับ
โอ้โห สวยจริงๆครับ
เฮแบร์ตี้ แฟร์นานเดสจากทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดเกมที่พบกับตราด เอฟ ซี เสียฟาวให้กับทรูแบงคอกระยะแบบนี้มุมแบบนี้บางคนว่าแทบจะไม่ต่างจากจุดโทษและเฮแบร์ตี้ได้พิสูจน์มาให้เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วว่า FREEKICK ของเขาแม่นยำอย่างกับผีจับยัด
วันชัยให้ไปที่วันเดอร์ มาที่เฮเบตตี้ โอ้โหดึงหลบจังหวะนี้ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินครับ
ดึงหลังมาตรงนี้แบบเอาเหนือๆเลยครับดูเหมือนง่ายเลยครับ
ดูจากการยืนแล้วจะมีสูตรอะไรหรือเปล่านะครับเฮเบตตี้เล็งแล้วได้ปั่นโลกเด้ สดๆเลยครับโอ้สามศูนย์ครับ
โอ้โหยิงหายวับเข้าไปเลยครับเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสครับ โอ้โหเล็งอยู่นานครับมาหมดนะครับ น้ำหนักทิศทาง โอ้โหประตูที่สิบสามของเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ดูครับดูข้างหลังครับบอลโอ้โห โค้งมาแบบนี้ โค้งแล้ว หักลงมาตรงนี้นี่โอ้โหไปถึงลำบากเลยครับทศพร โอ้โหวางเท้าแล้วเนี่ยครับ
แล้วถอยไม่ไกลนะครับเฉียบมาก
โอ้โห
ณรงค์ จันทร์เสวกจากโปลิศ เทโร เอฟซี เกมที่พบกับสุพรรณบุรี เอฟซี จอม FREEKICK ในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องยกให้เขาเลยณรงค์ จันทร์เสวกเสกประตูได้จังหวะที่สิริมงคลจิตบรรจงทำฟาวล์และเป็นเขาเองที่ล้มเองลูกเองยิงเองและก็จบเองปั่น FREEKICK ด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยงามและอยากจะบอกว่าอีกสองลูกในฤดูกาลนี้ของเขาก็ยิงมุมเดียวกันระยะใกล้ๆกันแบบนี้เป๊ะๆ
จ่ายยัดมาธีรเทพจังหวะเดียวจะให้กับดราแกน แล้วโอ้เข้าช้าครับสิริมงคลโอ้โหไปเสียลูกนี้แล้วถึงขั้นใบเหลืองเลยครับ ตามน่ารักเลยครับคือเจ้าตัวก็ก็รู้ตัวเลยนะครับเพราะว่าเข้าตรงนี้ไม่โดนบอลเลยครับ ต้องดูว่าเจ้าตัวจะ ลองยิงอีกครั้งหรือว่าจะเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ ณรงค์ลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหสุดๆเลยครับ โอ้โห FREEKICK ของณรงค์ทำงานอีกแล้วครับประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้ซึ่งมาจาก FREEKICK ทั้งสามครั้งเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับโปลิศเทโรขึ้นนำแล้ว
ณรงค์ จันทร์เสวก FREEKICK ข้ามกำแพงแล้วมุดทางเสาแรกครับเดโต้พุ่งไม่ทันครับ
โอ้นี่แทบจะฉายหนังม้วนเดียวกันเลยครับในเกมกับบุรีรัมย์นัดแรกของฤดูกาลนะโอ้โห หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่เป็นโอกาสยิงครั้งแรกตรงกรอบครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูนำเลยครับของทางโปลิศเทโรนะครับ
สรวิทย์ พานทองจากเมืองทองยูไนเต็ดเกมที่พบกับโปลิศ เทโร เอฟซีแม้จะต้องโชคร้ายเข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าที่เข่าด้านขวาและต้องพักยาวหลายเดือนแต่สรวิทย์ พานทองก็ได้ทิ้งท้ายด้วยลูก FREEKICK สุดสวยไว้ให้ได้ชมกันจากจังหวะที่แดเลโดนทำฟาวล์บริเวณกรอบเขตโทษพอดีซึ่งเขาบอกว่า FREEKICK ยิ่งใกล้กรอบเขตโทษยิ่งยิงยากแต่สรวิทย์ก็ทำได้ปั่นด้วยซ้ายอ้อมกำแพงเข้าไปอย่างสวยงาม
วิลเลียนป๊อปให้มาที่ดันเลแล้วล้มไปผู้สินเป่าเป็น FREEKICK ของเมืองทองครับ
เอาละครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่ครับ แดนเลช่วยให้ทีมได้ FREEKICK ระยะอันตรายเลยครับ
เกือบจะเข้าไปถึงกรอบ สิบแปด หลาอยู่แล้วครับ
ทุ่มเทจริงๆครับวันนี้
ป๋าครับดู FREEKICK จังหวะนี้ครับได้ลุ้นประตูตีไข่แตก จะเป็นขวาของมิซาเยฟหรือซ้ายของสรวิทย์ พานทองปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับยิงอย่างสวยเลยครับเอาครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ
โอ้โห สายฟ้าสั่งจริงๆครับสรวิทย์ พานทองดูครับด้วยซ้ายของสรวิทย์ผ่านกำแพงมาแล้วประสิทธิ์นี้ได้แต่ขยับนิดเดียวครับบอลมุดเสาสองเลยครับสุดยอดจริงๆครับสรวิทย์ พานทอง
ลูกนี้สิบเต็มสิบเลยครับโอ้โหแล้วมาเอานาทีแทบจะนาทีสุดท้ายของการทดเวลาแล้วครับเอาละครับ
และนี่คือ ห้า ลูกยิง FREEKICK สุดสวยประจำฤดูกาลซึ่งปีนี้เราได้เห็นผู้เล่นไทยหน้าใหม่ๆขึ้นมาท้าประลองความแม่นยำหน้ากรอบเขตโทษกันมากขึ้นและเชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลหน้าจะมีลูกยิง FREEKICK สวยๆแบบนี้ให้ชมกันอีกแน่นอน ZENSE Football.